อันเดียวกันเลย
แม่นมันแท้ละสัน
หืม อิหยังคือเป็นอย่างโบ้แดงๆเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ยังดูดิ
เฮ้ยแม่นหยังดูนี่ อันแดงยาจงนั่นบ่
หืม
เฮ้ยแม่นหยังดูนี่
เป็นอย่างโบ้แดงๆเมื่อกี้นี่หุงว่าลงเลยตามันบอกคือว่าจังสั้นละมองไหนมองไหนอยู่กลาง
ตามันบ่ อยู่ซื่อใดอยู่ซื่อใด
หุงว่าลงเลย
ตามันบ่
หุงว่าลงเลย
ตามันบ่
คือว่าจังสั้นละ
อยู่ซื่อใดอยู่ซื่อใด
กอไผ่นั่นข้างหลังปุ่น โอ้ยอยู่หลังกอไผ่บอกแม่นปะภาษานอกปลาไปใส่ออกไปทางข้างบ่บอกงาม อยู่หลังกอไผ่บอก
ใส่ โอ้ อยู่หลังกอไผ่ไปพุ่นบ่
โอ้ อยู่หลังกอไผ่ไปพุ่นบ่ ไปไปไปเฮาอ้อมไปทางข้างอ้อมไปทางข้าง
บอกแม่นปะภาษานอกปลาไปใส่ออกไปทางข้างบ่บอกงาม
พุ่นบ่
แม่น
ไปไปไป ไปเฮาอ้อมไปทางข้างอ้อมไปทางข้าง ไปไปเฮา
ปะภาษานอกปลาไปใส่ แม่น
ไปไปไปเฮา
ไปใส่
ไปไปไปเฮา
ไปใส่
อ้อมไปทางข้างอ้อมไปทางข้าง
สวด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 
หามึงอุ้ยคือจะเข้าไปใกล้แท้ตอนนี้มันก็ใกล้พอแห้งเลยนี่นี่สิเป็นหยังมันอยู่คนละฝากก่อไผ่เนาะนั่น
เอ้ยสิเป็นหยังมันก็อยู่คนละฟากกอไผ่เนาะ
ใกล้ก็สิเป็นหยังมันอยู่คนละฟากกอไผ่เนาะ ปืนมึงหันเตรียมไว้หันเป็นหยัง
ใกล้ก็สิเป็นหยังมันอยู่คนละฝากก่อไผ่เนาะนั่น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  นี่มันก็ใกล้พอแห้งเลยนี่นี่
ใกล้ก็สิเป็นหยังมันอยู่คนละฟากกอไผ่เนาะปืนมึงหันเตรียมไว้หันเป็นหยัง
นั่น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 สลัดสลัดตาแดงๆเมื่อกี้นี่เห็นหอดหน้าเลยเฮ้ย
เฮ้ยสละสละ
เฮ้ยใส่ละใส่ละ หือ
เห็นเห็นอยู่ปองไหนเดี๋ยวนี้มันก็สิตาดีแต่บักห่ามึง
ใส่มึงเห็นอยู่ปองไหนดูนี่ มันคือสิตาดีแท้บักห่ามึง
แม่นี่หลีกึมอันนี้
หืม
ฮึแม่นอีหลีกึม
แม่นี่หลีกึมอันนี้มานี่มานี่ออกหน้าแม่มึงค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
มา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 นี่มานี่
มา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 นี่มานี่ มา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 นี่มานี่
ค่อยๆยอมมาด้วย
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ เสียงเงียบใบไผ่แห้ง
เฮ้ยใส่ละใส่ละ
โอ้ย
ฮึ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยใส่ละใส่ละ
ตาแดงๆเมื่อกี้นี่ กี้นี่
ฮึ ใส่มึงเห็นอยู่ปองไหนดุ
อืมอืม
อยู่ปองไหนดุมันคือสิตาดีแท้บักฮามึง ฮามึง
เห็นหมดหน้าเลย ไปฟ้า
บักฮามึง
ไปฟ้าไปจะฟ้าไปนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่ง
มันคือสิตาดีแท้บักฮามึง
นั่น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 
ฮึ
ไปฟ้าไปจะฟ้าไปนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่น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 
ฮึ แม่นอีหลีกึม มามามานี่มานี่มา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 นี่มานี่ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
แม่นี่หลีกึมอันนี้มานี่มานี่ออกหน้าแม่มึง
มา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 นี่มานี่ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ออกหน้าแม่มึง ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้ออืม
มานี่มานี่ มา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 นี่มานี่
ออกหน้าแม่มึง
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อ
อืม
ไม่ทราบ เอ็นเจ็ดหืม
ฮึ
อืม
ฮึ
ของแท้นั่นจะรู้หมอบลงหมอบลง อืม หมอบลงหมอบลง อืม ห่วยมันบ้านเฮาตัวมันสิย้านหยัง
อ่ะไปจ้ะ
ห่วยมันบ้านเฮาตัวมึงสิไปย่านหยัง ปืนก็มีไหม
จะรู้หมอบลงหมอบลง
ห่วยมันบ้านเฮาตัวมึงสิไปย่านหยัง
อืม
อืม
ตัวมึงสิไปย่านหยัง
บ้านเฮาก็สิเป็นหยังอันนั้นก็เสืออันนี้ก็เฮาสองคนเนาะอยู่มันน่ะอยู่บ่มึงน่ะ มันน่ะอยู่บ่มึงน่ะอืม กูเห็นก่อนเนี่ยบักห่ามึงเบิ่งก่อนนะ
ยิงพร้อมกันเด้อ
โอ้ยให้กูเห็นก่อนเนี่ยบักห่ามึงเบิ่งก่อนนะ
เออ ให้กูเห็นก่อนเถอะ
เออให้กูเห็นก่อนเถอะ
เบิ่งก่อนนะ
เบิ่งก่อนนะ ยิงพร้อมกันเด้อกูนับถึงสามยิงพร้อมกันเด้อ ก่อนเถอะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เออเออ เออ กูเห็นก่อนเถอะเบิ่งก่อนนะ
กูเห็นก่อนเนี่ยบักห่ามึงเบิ่งก่อนนะ อือโอ้โหเฮ้ยหน้าเด็ก
เบิ่งก่อนนะ
อืม อืมโอ้โหเฮ้ยหน้าแดงมากเลยนะเด็กเด็ก เฮ้ยมึงเป็นไผเฮ้ยเออมึงเป็นไผจากบ้านไหน
มึงเฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นไผไทบ้านใด
อืมโอ้โหเฮ้ยหน้าแดงมากเลยนะเด็กเด็ก แล้ว
ไปไม่กุ้ม
ไปไม่กึม
โอ้ยอีเนาะ ผู้ใดนำมาอีกคนมาขี่ซื้อก็ได้ อืม
อืมโอ้โหเฮ้ยหน้าแดงมากเลยนะ เด็ก
ไปไม่กึม
เด็กเด็ก
ไปไม่กึม เฮ้ยมึงเป็นไผไทบ้านไหน
มึงเป็นไผเฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นไผฮะ
เฮ้ยมึงเป็นไผ ฮะ
ตีเงี้ยวปีเงี้ยวปีเงี้ยว ปีเงี้ยว
บิว
จิง โนจิ
เออ <laughs> โดดลงน้ำบ่ มีการ ถอยลงน้ำ
โอ้เฮ้ยหน้าแดงมากเลยนะเด็กเด็ก
ไปไม่กึมเฮ้ยมึงเป็น
อืมโอ้โหเฮ้ยหน้าแดงมากเลยนะเด็ก
ไปไม่กึมเฮ้ย
<laughs>
อืมโอ้ยหน้าแดงมากเราท่านเด้ เด้
แม่กึ้ม
เด้ มากเราท่านเด้
ไอ้แม่กึ้มเฮ้ยมึงเป็นไผฮะ เฮ้ยมึงเป็นไผฮะ
เออมึง เป็นไผในบ้านไหน
โอ้ยมึงเป็นไผไทบ้านไหน ไผฮะ
เออ
เฮ้ยมึงเป็นไผไทบ้านไหน
บ้านเราท่านเด้
ไอ้แม่กึ้ม เฮ้ยมึงเป็นไผฮะ
เออ
มึงเป็นไผไทบ้านไหน ไผฮะ
เออ
มึงเป็นไผไทบ้านไหน
เฮ้ย โอ้ย
เป็นไผไทบ้านไหน
เฮ้ย
โอ้ยกระไทบ้านนี่แล้วอืมอืม กระไทบ้านนี่แล้วอืม อืม
ออกสักที
มาหยังหันหน้ามาดู
แม่นมึงมาหยัง
ไทบ้านนี่วะติแม่นมึงมาหยังหันหน้ามาดู
ที่บ้านนี่แล้วอืม
เสียงบอกแพรกพร้อม
อืม
ไทบ้านนี่วะติ
นี่แล้ว อืม
ไทบ้านนี่วะติแม่นมึงมาหยัง ไทบ้านนี่วะติ ติแม่นมึงมาหยัง หันหน้ามาดู
มาหยังหันหน้ามาดูว่ายแม่นหยังเดี๋ยวนี้
หันหน้ามาดู
ว่ายแม่นหยังเดี๋ยวนี้เอ้าพ่อใหญ่สี
เบิ่ง โอ้ยพ่อใหญ่สี
เบิ่ง ห้วยพ่อใหญ่สี โอ้ยสะพอมันกินมันเหม็นตึงๆคุ้นเคยดอกเว้ย
สาม
โอ้ย
สามสาม
สามสละเกินบ่กึ้ม เอา มึงก็ว่าคือกูเนาะ
เอามาดู ว่ายแม่นหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่ง มึงมาหยังหันหน้ามาดูเบิ่ง
ว่ายแม่นหยัง
เบิ่ง
ว่ายแม่นหยังเดี๋ยวนี้
ห้วยพ่อใหญ่สี
ดึงดึง
ดึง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 
ไอ้สิเจ้าเฮ็ดหยังวะนี่ เออ เจ้าเฮ็ดหยังวะนี่ อืม อืมก็คนขี้เนาะ
แล้วเอาเต่าเบียงมาใส่ก่อน
เออเจ้าเฮ็ดหยังวะนี่
เจ้าเฮ็ดหยังเลยนี่
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ยแกคนขี้เนาะอืม
โอ้ย นำมาตั้งโดนพี่น้องเอ้ย
เออ
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อืม อืม เออ
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อืม อืมก็คนขี้เนาะมึงว่ากูสั่นไฮโลสั่นบ่เดี๋ยวนี้ เอา
เอา
ขี่จังได๋ก็ยังไม่ขี่อยู่นี่
เออ
บ่ลงจากเฮือนจากซ่านแหมบ่ได้ยินบ่
ว้ายเฮียเจ้ามาขี่อย่างนี้
ว้ายขี่จังไดจังมาขี่อยู่นี้ เขาบ่ให้ลงจากเฮือนจากซ่านเจ้าบ่ฟังเขาเลยบ่เดี๋ยวนี้ โอ้คันเสียบ่คาบคอแล้วก็สิบ่มีไผย่านตัวนี้เนาะ ก็ว่าอยู่หมามันเห่าหยังหมามันเห่าหยังซะเด้เดี๋ยวนี้
คนฉี่
มามันสันดอก
ว่ามันมันเห่าหยังสันดอก
เราเด้ ก็สิเห็นตัวมันอยู่ดอกว่ากูว่า
มันบ่ไปนี่แล้วกูว่ามันสิเข้าในบ้านคักคักเด้อคือกูเบิ่งซุ่มมันแล้วนี่
ส่วนระเบิด
เสือคำด้วงนั่นมันมีที่พาขี่ใส่เฮือนใส่ซ่าน
สุดล่ะ
ไกลแล้ว
จวดจวดจวด
เออแม่นความเราเด้ว่าเจ้าบ่
อ้ายจวดจวดจวดหิวข้าวแล้วจะได้ไปกินข้าวแล้วนอนพักผ่อน
เ
เจ้าบ่ย่านบ่ดิ เจ้าลงมาขี่ผู้เดียว
เป็นอยู่
โอ้ยเนาะ
เออแม่นความเราเด้
เจ้าบ่ย่านบ่ดิเจ้าลงมาขี่ผู้เดียวหั่น
ปวดขี่นะมัน มันย่านเป็นอยู่บ่มันแม่นที่เป็นหยังเด้โอ้ย
โว้ย ทางบ่ตายถึงเฮือนพุ่นเนาะ
อยู่บ่มันแม่นที่เป็นหยังเด้
โว้ยเนาะก็ว่าอยู่หมามันเห่าหยังหมามันเห่าหยังซะดอก
โอ้ยเหลือละ มันต้องวนหวยละ
โว้ย ยอมตายแค่มาขี่นี่บ่เจ้า โอ้
หยังเด้
เจ้านี่เนาะ
เป็นอยู่บ่แต่แม่นสิเป็นหยังเด้
โอ้ย
แต่แม่นสิเป็นหยังเด้
โอ้ยก็ว่าอยู่หมามันเห่าหยังหมามันเห่าหยังซะดอก
กูกะไรมันอยู่มันบ่หนีโอ้ยปะปะ
มายอมตายซ้ำปวดขี้นี่บ่เดี๋ยวนี้
ยอมตายซ้ำปวดขี้นี่เนาะเจ้าเนาะ <laughs> สิเป็นจังได๋ก็ยากแม่
โอ้หมามันเห่าหยังหมา
เสี่ยงตายวะ
มันเห่าหยังซะดอก
กูกะไรมันอยู่มันบ่หนี
เจ้าแล้วมาเสี่ยงตายซะปวดขี้ เดี๋ยว อ่ะ
เจ้าเหรามาเสี่ยงตายซ้ำปวดขี้นี่เนาะ เสี่ยงชีวิตเด้เนี่ย
อยู่ในป่าผมได้บ่ล่ะคุณ
มันเห่าหยังซะดอก
มันเสือคาบคอเจ้า
กูกะไรมันอยู่มันบ่หนี
หยังหมามันเห่าหยังซะดอก
กูกะไรมันอยู่มันบ่หนี
เจ้าเหรามาเสี่ยงตายซ้ำปวดขี้นี่เนาะ
โอ้ยปะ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 คือปะเสียเวลาขนาดเว้ยโอ้
หัวปะปะปะกึมปะเสียเวลาขนาดเว้ย ฟ้าวเมื่อเด้อเจ้าก็ได้ คันบ่อยาก <laughs> ตายคากองขี้อยู่นี่
ย่านเป็นอยู่บ่แต่แม่นสิเป็นหยังเด้
โอ้ย เจ้าเหรามาเสี่ยงตายซ้ำปวดขี้นี่เนาะก็ว่าอยู่หมามันเห่าหยังหมามันเห่าหยังซะดอก
กูกะไรมันอยู่มันบ่หนี
เออลองดิ
หัวปะปะปะกึมปะเสียเวลาขนาดเว้ย ฟ้าวเมื่อเด้อเจ้าก็ได้ อย่าให้ได้ข่าวว่าเป็นศพเด้อมื้อน่ะ
เสียเวลาขนาดเว้ย
โอ้อันสูบยาเนาะบางยานี่เนาะอันไฟแดงมาบ้าอยู่หัน
<laughs>
หันเออกะไรยุ่งเนาะนี่บัดนี้อันซุ่มสูนั่นโอ้นี่บ่สาบเสือมึงบักเกือบ
เว้ย เสียเวลาขนาดเว้ย
เอ้ยเฝ้าขี่แล้วเฝ้าขึ้นเฮือน <laughs> สิเนาะ
อ่า ไปฟ้าวขี่แล้วฟ้าวขึ้นเฮือน
เฝ้าขี่เฝ้าสุดเฝ้าขึ้นเฮือน ลิงก็ยีบ่
อีมาเล่นหยังกระดักตดเอ๊ะมันแม่นลูกจ้างดำหน้าเด้เนี่ยอืม
กึมปะเสียเวลาขนาดเว้ย ไป ฟ้าวขี่แล้วฟ้าวขึ้นเฮือน
เรียกผู้เฒ่าเนาะ
ไปฟ้าวขี่แล้วฟ้าวขึ้นเฮือน ยอมสู้ตายเลยล่ะ ปวดขี้แห้งเจ็บท้องปวดขี้แห้ง
โอ้อันสูบยาเนาะบางยานี่เนาะอันไฟแดงมาบ้าอยู่หัน
เอากระไรยุ่งเนาะ
เออกะไรยุ่งเนาะนี่บัดนี้อันซุ่มสูนั่น
ยามมื้อเช้ามาแล้วได้ข่าวพ่อใหญ่นี่เรียบร้อยเนาะ ฟ้าวขี่แล้วฟ้าวขึ้นเฮือน แย่เลยเพราะว่าเรากลับทีหลังหมู่เด้
นี่บัดที่นี่อันซุ่มสูนั่น
เออ
เขาบ่ทัน ฟ้าวขึ้นเฮือน
นี่บัดที่นี่อันซุ่มสู
กึมปะเสียเวลาขนาดเว้ย
นี่บัดที่นี่อันซุ่มสูนั่น
ไปฟ้าวขี่แล้วฟ้าวขึ้นเฮือน
โอ้อันสูบยาเนาะบางยานี่เนาะอันไฟแดงมาบ้าอยู่หันเอออะไรยุ่งเนาะ โอ้นี่บ่สาบเสือมึงบักกึม
โอ้ยจะเป็นกูพ่อยังเนาะแต่ละมือ นี่ว่าสาบเสียมึงบ่กึม
โอ้ย จักแม่นอีหยังเนาะ นี่บ่สาบเสือมึงบ่กึม เอ้า แต่มึงก็ยังเฮ็ดดีเฮ็ดงามกับกูหั่นดิ
อุปทานหมู่ติแม่นเด้อ
โอ้ย
อะไรยุ่งเนาะ
โอ้ยนี่บ่สาบเสือมึงบ่กึม
อะไรยุ่งเนาะ
โอ้ย นี่บ่สาบเสือมึงบ่กึม กึม
กูก็ว่าอยู่กินมันก็คือกันเหรอไอ้ ไอ้เนาะมาทำกับพากันกินนี้ละผมมันขี้เสียส่งกับจักแล้วอันนั้นน่ะ
โอ้ย บ่สาบเสือมึงบ่กึม
กูก็ว่าอยู่กินมันก็คือกันเหรอไอ้เนาะมาทำกับพากันกินนี้ละผมมันขี้เสียส่งกับจักแล้วอันนั้นน่ะ โอ้ยป้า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 แล้วเราเฝ้าของเฮือนก่อสร้างเด้อโอ้
โอ้ยปะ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  แล้วเราฟ้าวเขาเฮือนเขาซ่านเด้ออันนั้น
เห็นอยู่บ่ตุสี
ได้ยินอยู่บ่พ่อใหญ่ศรี
เออเอาซุมหานี่เบ่งบ่ออกอยู่
โอ้ยปะ ปะปะปะ แล้วเราฟ้าวเขาเฮือนเขาซ่านเด้ออันนั้น อย่าให้ได้ยินเสียงหมาเห่าอีกเด้อ